สวัสดีครับผมนาย Tharatep Pongthirach รหัสนิสิตหกสี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งห้าสี่เก้าครับคณะศึกษาศาสตร์สาขาสุขศึกษา นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการปรับปรุงน้ำเบื้องต้นนะครับ แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้วิธีการใช้สารส้มนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็คือ หนึ่งครับนี่คือสารส้ม สอง น้ำไม่สะอาดครับเอามาจากน้ำพุใต้คอนโดครับ นี่ก็ไม่สะอาดสุดๆแล้วครับ ก็น่าจะได้แค่ประมาณนี้นะครับ สามเราก็จะใช้เป็น ถ้วยนะครับ เอาไว้ใส่น้ำไม่สะอาดแล้วก็คนกับ สารส้มนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนะครับก็คือ กระทะอินฟราเรดครับนี่ครับ ก็เตรียมมาไว้แล้วครับวันนี้ก็ เข้ามานะครับนะครับ เราก็จะมาทำแบบเรียวๆเลยนะครับ ลองใช้วิธีการเรียวๆเลยครับ นี่ครับ อย่างแรกเราเทน้ำใส่ก่อนเลยครับ อันนี้คือน้ำไม่สะอาดสุดๆเลยนะครับเติมน้ำในน้ำพุคอนโดมาเลยครับ เราก็จะมาคนว่า ทำให้ สารส้มกับตะกอน เกิดการจับตัวกันนะครับ เราก็จะคนประมาณห้านาที ตะกล้องจับเวลาเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ เมื่อเราทิ้งไว้เป็นเวลาสามสิบนาที เราก็จะเห็นเป็น นี่นะครับเป็นประมาณ ฝุ่นละอองสีน้ำตาลประมาณสีน้ำตาลดำที่กองอยู่ใต้ก้นของถ้วยนะครับ เกิดจากการจับตัวของสารส้มกับฝุ่นละอองภายในน้ำนะครับ ก็ ถ้าเราต้องการน้ำนำไปดื่มเราก็ ใช้วิธีง่ายๆนะครับ แต่สำหรับผมเราก็เป็นวิธีการทดลองเราก็จะนำแก้ว มาตักน้ำนะครับอย่าจะตักแรงนะครับ ถ้าตักแรงฝุ่นมันจะกระจายครับ เราก็ตักเบาๆ หรือ นี่นะครับ ถ้า ท่านใดต้องการ ดื่มหรือว่าบริโภคก็นำน้ำมาต้มประมาณ ร้อยยี่อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ จะช่วยฆ่าเชื้อได้ดีกว่าประมาณร้อยองศานะครับ ก็บางคนก็อยากถามว่าถ้าเอาไปซักผ้าก็เอามาต้มก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้ครับ มันอาจจะไม่เพิ่มเชื้อโรคในเสื้อผ้าประมาณนี้ครับ แต่ถ้าท่านใดอยากให้น้ำเย็นหรอครับ ก็คือท่านสามารถ รอให้น้ำมันหายเย็นแล้วก็นำไปกรอกใส่ขวดและแช่ตู้ดีกว่าครับ ดีกว่าเอาน้ำแข็งมาแช่ในน้ำเพราะว่าในน้ำแข็งก็ไม่ได้สะอาดถึงขั้นที่เราจะบริโภคได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ